เด็กเลี้ยงของคุณเพลิน บทประพันธ์โดย สวิชญา สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ฉบับเพิ่มเติม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ไม่อนุญาตให้ทำซ้ำ ดัดแปลง สแกนหนังสือ คัดลอกเนื้อหาส่วนหนึ่งส่วนใด หรือทั้งหมด เพื่อสร้างฐานข้อมูล และเผยแพร่ต่อสาธารณชน โดยไม่ได้รับอนุญาต ตอนที่สอง เสื้อผ้าของฉันหลุดพ้นกายไปหมดแล้ว ฉันทำตัวไม่ถูก แต่ก็อ่อนอ่อนต่อคนที่อยู่เหนือร่าง เมื่อเธอเปลือยเปล่าเหมือนกันกับฉัน จึงมีโอกาสได้สำรวจ ผิวเธอขาวยิ่งกว่าหยวกกล้วย ผิวนุ่มลื่น ที่ยอดอกมีรอยสักรูปแมงป่องอยู่ หากให้เดาก็คงเป็นราศีเกิด ใบหน้าสวยอยู่ห่างไม่ถึงคืบ ดวงตาเรียวประกายวิบมันสะท้อนเงาของฉันอยู่ในนั้น และฉันก็เพิ่งนึกได้ คุณชื่ออะไร จะเอากันอยู่แล้ว เพิ่งจะถามเหรอ เธอขยับเบาๆ ก่อนจะเพิ่มแรงและความเร็ว เพราะฉันไม่ได้ช่วยตัวเองนานหรือเปล่า มันถึงแตกกระจายในเวลาต่อมาสิ เรายังไม่จูบกันเลย คิดไม่ถึงวินาที ฉันก็ได้รับจูบที่แสนเร่าร้อน ไม่เบาสักนิดแต่มันยิ่งเพิ่มความกระสันให้ฉัน ยามลุกขึ้นนั่ง ความเย็นที่กระทบไหล่ ยามผ้านวมผืนหนาหล่นลง ทำให้ฉันต้องกอดอก สายตาพยายามปรับโฟกัส และฉันก็เห็นร่างสูงเพรียวที่เมื่อคืน เพิ่งเจอกันครั้งแรก และมีเซ็กกันด้วย กำลังยืนมองฉันยิ้มยิ้ม อาบน้ำแล้วไปกินมื้อเช้า ประโยคเหมือนจะสั่งนะ แต่ฉันกลับรู้สึกว่าเสียงแหลมเล็กน่ารักนักเชียว ฉันจัดการกับตัวเองราวๆสิบห้านาที ตรงไปยังโถงของเพนท์เฮาส์ก็เห็นผู้หญิงคนนั้นนั่งดูอะไรในแท็บเล็ตอยู่ หากจำไม่ผิดเธอชื่อเพลิน อรุณสวัสดิ์ค่ะ ฉันเป็นคนทักขึ้น เธอเงยหน้าระวางแท็บเล็ตลง เมื่อคืนหลับสบายไหม ก็สบายค่ะ ฉันค่อยๆเดินไปยังที่นั่ง แต่เพราะยังมีอาการระบมอยู่บ้าง จึงก้าวขาสั้นไปหน่อย และเหมือนคุณเพลินจะสังเกตเห็น ไหวนะ เพราะคนตรงหน้าพูดเรื่องเซ็กได้หน้าตาเฉย ทำไม เปล่าค่ะ ฉันไม่รู้จะพูดอะไรต่อ และความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นมันเพียงชั่วคืน แต่เราทำเหมือนคนที่รู้จักกันมานาน ฉันลอบมองมือที่กำลังจับมีดหั่นไส้กรอก มือเรียวสวยและนุ่มมาก ฉันจำได้เพราะเมื่อคืนมันลากไหลไปทั่วกาย ฉันรู้สึกหายใจติดขัดอีกรอบ เพราะในหัวมันเริ่มประมวลภาพคืนเร่าร้อนออกมาเป็นฉากๆ เชื่ออะไร เสียงเธอเรียกฉันให้หลุดจากภวังค์ มันข้ามขั้นไปเยอะ แต่ฉันก็ควรรู้ว่าคนที่นอนด้วยชื่ออะไร ชื่อปิ่นภักดิ์ เรียกปิ่นเฉยๆก็ได้ค่ะ อายุ ยี่สิบสองค่ะ ฉันอายุมากกว่าเยอะ คุณอายุเท่าไหร่คะ สามสิบห้า ฉันอึ้ง เพราะคุณเพลินอายุห่างจากฉันมากกว่าหนึ่งรอบ แต่ก็ยังดูหน้าเด็กอยู่เลย นึกว่ายังไม่ถึงสามสิบซะอีก คุณหน้าดูอ่อนกว่าวัยมากเลยนะคะ อยากให้ฉันจูบเหรอถึงชม เหมือนเธอจะตั้งคำถามนะ แต่ไม่รอคำตอบสักนิด เธอยืดตัวสูงแล้วโน้มตัวลง ประกบปากลงมาก่อนสอดลิ้น ฉันตกใจเลยผลักออก เอ่อ ขอโทษค่ะ คุณเพลินแค่ยักไหล่เท่านั้น แล้วก็กลับไปจัดการมื้อเช้าต่อ ฉันเองก็หิว จึงกินอาหารตรงหน้าจนเกลี้ยง หลังกินมื้อเช้าเสร็จ ฉันก็ขอตัวกลับบ้าน แต่เธอส่ายหน้าไม่อนุญาต พร้อมกับยื่นกระดาษมาให้ฉันสองสามแผ่น ฉันรับมาและเริ่มอ่าน มันคือสัญญาลายลักษณ์อักษร เรื่องที่ฉันจะต้องเป็นเด็กเลี้ยงของเธอ เพลิน ปรีดาพัฒน์ นามสกุลของเธอดูคุ้นๆ แต่ฉันนึกไม่ออกว่าไปได้ยินหรืออ่านผ่านตามาจากไหน อ่านให้ละเอียด ถ้าข้อไหนไม่โอเคก็บอก ค่ะ ฉันกวาดสายตาไปตามรายละเอียดบนกระดาษ ไม่มีข้อไหนที่ไม่โอเคเลย ฉันเป็นเพียงเด็กคนเดียวของเธอ ส่วนเธอก็จะไม่คั่วคนไหน ระหว่างที่มีฉัน ฉันได้ค่าเลี้ยงดูเป็นรายเดือน และยังไม่รวมกับค่าจิปาถะที่ฉันจะได้ แต่ฉันต้องย้ายเข้ามาอยู่กับเธอที่นี่ มีสองข้อที่ดูจะสำคัญ นั่นคือฉันห้ามถามและห้ามยุ่งชีวิตส่วนตัวของคุณเพลินโดยเด็ดขาด และทุกอย่างต้องเป็นความลับระหว่างเราสองคน ค่าตอบแทนพอไหม คุณเพลินถามขณะจิบชาร้อน มากไปด้วยซ้ำค่ะ ไม่มากไปหรอกสำหรับสิ่งที่ฉันเป็นคนเปิด หน้าฉันร้อนขึ้นมาทันที พร้อมกับหลบสายตาร้อนแรงของคุณเพลิน ฉันลอบถอนหายใจ กวาดสายตาอ่านรายละเอียดอีกครั้ง ก่อนจะรดปากกา นี่ที่พี่สาวหล่อนเป็นคนก่อ ฉันจะจัดการให้ คุณรู้เหรอคะ มันไม่ยากเกินความสามารถฉันหรอก คุณเพลินทำอะไรบางอย่างกับมือถือ แล้วเสียงแจ้งเตือนจากมือถือของฉันก็ดังขึ้น ฉันอ่านข้อความที่ธนาคารส่งมาให้ ค่าตอบแทนเดือนแรกของฉัน ถูกโอนเข้ามาแล้ว ยอดเงินเหมือนจะเยอะกว่าที่อยู่ในสัญญา ที่เกินมาก็เอาไว้ใช้ อยากกิน อยากซื้ออะไรก็ใช้เงินนั่น หรือถ้าไม่พอก็บอกฉัน ค่ะ ฉันเงียบไปสักพักแล้วก็นึกขึ้นได้ คือปิ่นมีงานพาร์ทไทม์ ไม่ต้องทำแล้ว แต่ปิ่นต้องบอกพี่เจ้าของร้านหน่อยค่ะ กลัวเขาคิดว่าปิ่นหนีหน้าหายไปเฉยๆ คุณเพลินยังหน้านิ่ง แต่สุดท้ายก็พยักหน้าอนุญาต และอีกสองชั่วโมง ฉันก็มานั่งอยู่ในคาเฟ่ที่ฉันทำงาน โดยมีคนตัวสูงเพรียว นั่งไขว่ห้างจิบกาแฟ ทำงานผ่านแท็บเล็ตอยู่มุมหนึ่งในร้าน เสียดายจังที่ปิ่นลาออก พี่ไม่ค่อยเจอลูกน้องที่ขยันขันแข็งแบบเรา ส่วนมากมีแต่พวกขี้เกียจ ปิ่นต้องขอโทษด้วยนะคะพี่สตางค์ที่ลาออกกระทันหัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เข้าใจ คนเรามันก็มีเหตุสุดวิสัยกันทั้งนั้น ว่าแต่ สตางค์ป้องปากแล้วหันไปมองทางเพลิน ใครน่ะ สวยเชียว เออ ฉันเองก็ตอบไม่ถูก แฟนเหรอ วาสนาดีนะเรา ตอนที่สาม สิ่งที่ฉันเพิ่งรู้ทำเอาสมองโล่งขาวโพลนไปหมด พี่สตางค์คุ้นหน้าจึงแอบถ่ายรูปคุณเพลิน แล้ว search ในเว็บไซต์ ผู้หญิงคนนี้เป็นไฮโซนี่ แต่งงานแล้วด้วย อะไรนะคะ ชีแต่งงานแล้ว นี่ไงนี่ไง แต่งกับไม้เมือง พระเอกช่อง เค เค เอส ไง พระเอกหนุ่มคนนั้นฉันรู้จักดี และงานแต่งของคุณเพลินก็ใหญ่โตเป็นข่าวดัง เพียงแต่ฉันไม่ได้สนใจใครรู้เรื่องเจ้าสาวเท่าไหร่ รู้แค่ว่าเจ้าสาวรวย เพราะเป็นทายาทคนโตของตระกูลที่รวยจากอสังหาริมทรัพย์ ผู้หญิงคนนั้นเป็นอะไรกับปิ่น คำถามนั้นฉันเองก็ตอบไม่ได้ จะให้บอกได้ยังไงว่าฉันคือเด็กเลี้ยงของเธอ คงเป็นเพราะฉันเงียบมาตลอดทาง คุณเพลินเลยจับสังเกตได้ ตั้งแต่ออกจากคาเฟ่ก็เห็นทำหน้าเครียด เป็นอะไร เอ่อ คือ จู่ๆก็พูดไม่ออก จะนับว่าเรื่องที่เพิ่งรู้มาทำให้ฉันตกใจ ก็ใช่ แต่ก็ไม่มากพอจะทำให้ใจมันหวงๆแบบตอนนี้ น่าแปลก รู้สึกไม่ค่อยชอบตัวเองตอนนี้สักเท่าไหร่ และเพราะไม่รู้จะตอบคำถามยังไงดี จึงเลือกส่ายหน้าแทน รู้แล้วสิว่าฉันเป็นใคร คุณเพลินฉลาดจริงๆ มองปราดเดียวก็รู้เรื่องทั้งหมด อยากถามไหม ในสัญญาคุณบอกห้ามถาม พอได้ยินที่ฉันตอบ เธอก็ยกมุมปากขึ้น ครั้งนี้ฉันอนุญาต ฉันเงียบไปครู่หนึ่ง ระบายลมหายใจก่อนเปิดปาก คุณแต่งงานแล้ว ใช่ ทำไม แต่คุณก็ เล่าปิ่น ไม่ใช่สิ ฉันส่ายหน้ารัวๆแล้วพูดต่อ สามีคุณล่ะเขาอาจเสียใจ คุณเพลินหัวเราะเสียงแหลมสูงพลางส่ายหน้าขาสลาถูกยกขึ้นไขว่ห้างพลางประกบมือลงกับเข่าเป็นท่วงท่าที่ดูก็รู้ว่าเจ้าตัวนั้นผ่อนคลายสบายใจไม่รู้สึกทุกข์ร้อนใดๆ ถ้านายนั่นไม่รู้ก็ไม่มีทางเสียใจ ฉันขมวดคิ้วเมื่อได้รับคำตอบช่างเป็นประโยคที่ทุเรศสิ้นดี เขาเป็นสามีคุณนะคะ แล้วยังไง ก็ จะให้ฉันบอกนายนั่นว่าฉันกับหล่อนเรามีเซ็กส์กันแบบถึงพริกถึงขิงดูดเลียให้กันไม่หยุดตลอดคืนเอางั้นไหมล่ะ อีกครั้งที่ฉันพูดไม่ออกได้แต่ถอนหายใจหนักหน่วงฉันเงียบไปนานจมอยู่กับความคิดของตัวเองคิดทบทวนว่าสิ่งที่ทำอยู่มันถูกต้องหรือไม่แล้วก็พบคำตอบ ปิ่นขอยกเลิกสัญญาค่ะ คุณเพลินหันมามองฉันช้าๆใบหน้าไม่ได้ดูตกใจมุมปากสวยกระตุกเล็กน้อย ฉันไม่สามารถทำอย่างที่หวังได้เพราะในสัญญาระบุชัดเจนว่าหากฉันฉีกสัญญาจะต้องชดใช้ถึงห้าสิบเท่าของเงินที่รับมา ฉันว่าฉันอ่านสัญญาวนไปวนมา สามสี่ รอบแล้วแต่ทำไมจึงจำไม่ได้ว่ามีเนื้อหาส่วนนี้เขียนไว้ด้วยว่าหากยกเลิกสัญญาต้องชดใช้ด้วยเงินจำนวนมหาศาลขนาดนี้ ในวันนี้ไม่รู้ว่าฉันถอนหายใจไปกี่ครั้งแล้วฉันกวาดสายตาไปทั่วเพนท์เฮาส์มันเงียบเกินไปจนทำให้ฉันรู้สึกอ้างว้าง เมื่อคืนหลังจากที่ฉันขอยกเลิกสัญญาคุณเพลินก็ยื่นเอกสารที่เซ็นให้ดูฉันจึงจำใจกลืนน้ำลายตัวเองเพราะฉันคงไม่มีเงินจำนวนมหาศาลมาใช้แน่ๆ พอถึงเพนท์เฮาส์เหมือนฉันจะโดนคุณเพลินลงโทษเพราะเธอจับฉันขึงและจ้วงลึกเข้าใส่ไม่หยุดลิ้มเลียจนน้ำแตกไปหลายรอบเสียงครางของคุณเพลินยังก้องอยู่ในหูแม้ตอนนี้จะเป็นเวลาเที่ยงกว่าๆแล้วก็ตาม เสียงประตูเปิดพร้อมกับร่างสูงเพรียวที่เดินเข้ามาในมือคุณเพลินถือของพรุงพรังฉันรีบลุกขึ้นไปช่วยถือ กินอะไรหรือยัง ยังค่ะ ดีฉันซื้อซูชิมาเยอะเลยกินได้ใช่ไหม ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวปิ่นเอาไปจัดใส่จานนะคะ คุณเพลินพยักหน้าแล้วถอดสูทพาดไว้ที่พนักเก้าอี้ เรานั่งจัดการกับมื้อเที่ยงไปเงียบๆฉันอิ่มแล้วแต่คุณเพลินยังนั่งกินซูชิที่เหลืออยู่ สักเย็นๆฉันจะพาไปบ้านป้า เธอโพล่งขึ้นอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ยฉันทวนประโยคนั้นในสมองก่อนนึกขึ้นได้ว่าหลังจากที่ฉันต้องอยู่กับคุณเพลินคงไม่ได้กลับไปบ้านป้าอีกแล้วต้องบอกให้ท่านรู้และมอบเงินที่ฉันได้ให้ท่านด้วยเป็นการตอบแทนที่ให้ฉันมีที่ซุกหัวนอนจนถึงตอนนี้ ค่ะ ก่อนไปจะแวะซื้ออะไรให้ป้าไหม อืมเป็นพวกอาหารเสริมข้าวสารอาหารแห้งได้ไหมคะป้าปิ่นไม่ค่อยมีเงินซื้อของกินน่าจะเป็นประโยชน์ที่สุด คุณเพลินแค่พยักหน้ารับรู้แล้วจัดการกับซูชิที่เหลือต่อส่วนฉันก็นั่งลิสต์รายการของที่ต้องซื้อ คุณเพลินกินเสร็จแล้วแต่บอกฉันว่าไม่ต้องจัดการพวกถ้วยชามเดี๋ยวเธอล้างเองท่าทางเธอดูคล่องแคล่วเชียวละ แขนเสื้อเชิ้ตถูกถลกขึ้นมาอยู่เหนือข้อศอกเธอสวมถุงมือยางและเริ่มล้างจานจริงๆฉันก็อดประหลาดใจไม่ได้เพราะคิดว่าลูกคนรวยคงทำอะไรไม่เป็นคุณเพลินล้างจานเสร็จและหันมาพอดีคิ้วสวยเลิกสูงเพราะเห็นฉันเอาแต่จ้องเธอตอนนี้ฉันคงกำลังทำหน้าแปลกใจตอนจ้องเธอด้วย คิดว่าฉันเป็นพวกเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อหรือไง ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่นะคะ ฉันรีบโบกมือปฏิเสธพร้อมส่ายหน้ารัวๆปิ่นแค่แปลกใจนึกว่าคุณจะมีคนทำให้ตลอดเวลา ก็มีคนทำให้แต่ตอนไปเรียนต่างประเทศต้องทำเองทุกอย่าง อ๋อเดี๋ยวฉันจะงีบหน่อยนะเมื่อเช้าออกไปตั้งแต่ไก่ยังไม่ทันขันเลยมั้งตอนนี้โคตรง่วง ร่างสูงเพรียวกำลังเดินผ่านหน้าฉันไปแต่แล้วแขนสลากลับเกี่ยวเอวฉันติดไปด้วย มาเป็นหมอนข้างให้ฉันหน่อยสิ ว่าแล้วคุณเพลินก็ล้มตัวลงนอนบนเตียงทันทีโดยมีฉันขึ้นไปเกยอยู่บนอกคุณเพลินหลับตานิ่งลมหายใจสม่ำเสมอทันทีที่หัวถึงหมอน ให้ตายสิหลับง่ายจริงๆฉันยังนอนตัวแข็งอยู่แต่สักพักก็คลายลงแนบใบหน้าไปกับอกอวบอิ่มเสียงหัวใจของคุณเพลินดังตึกตักฉันยิ้มอยู่คนเดียวเอื้อมมือไปกอดเอวคนข้างกายไว้สูดดมกลิ่นหอมสะอาดสบายจมูกและไม่นานฉันก็ผล็อยหลับไป ป้าของฉันมองคนตัวสูงที่ยืนซ้อนอยู่ด้านหลังฉันอยู่ก่อนจะไล่สายตากลับมาที่ฉัน นั่นใครล่ะเพื่อนเหรอนางปิ่น ฉันส่ายหน้า เจ้านายของหนูค่ะป้านี่คุณเพลิน สวัสดีค่ะ ไหว้พระเถอะคุณ ป้าของฉันรับไหว้ ฉันไหว้ป้าไม่ได้อยากไหว้พระ แต่ประโยคต่อมาก็ทำเอาทั้งฉันและป้าอ้าปากค้างป้าดูไม่ชอบใจจึงถามห้วนๆว่ามาทำไม ปิ่นต้องไปทำงานกับฉันที่ต่างจังหวัดหลายเดือนมาขออนุญาต ไม่ต้องมาขงมาขออนุญาตหรอกนางปิ่นมันอายุยี่สิบกว่าแล้วไม่ใช่เด็กสิบขวบมึงก็ไปทำงานเถอะ ท้ายประโยคป้าหันมาบอกฉันก่อนจะเลื่อนสายตาไปยังของที่วางอยู่ที่พื้น ปิ่นซื้อข้าวสารกับอาหารแห้งและของสดอีกนิดหน่อยมาให้ป้าค่ะช่วงที่ปิ่นไม่อยู่ป้าจะได้ไม่ต้องออกไปทำงานเพราะมีของไว้ทำกินแล้ว มึงได้ค่าจ้างแล้วเหรอ ค่ะ ทำงานอะไรวะถึงได้เงินมาซื้อของเยอะแยะ สุดท้ายท่านก็อดสงสัยไม่ได้ดูจากคนตัวสูงข้างหลังก็ดูเป็นยายตัวร้ายพิกล เออ งานโรงแรมช่วงนี้ไฮซีซั่นนักท่องเที่ยวเยอะฉันให้ปิ่นเบิกล่วงหน้าได้ คนที่ตอบคำถามได้ดีคงเป็นคุณเพลินเธอหัวไวตอบคล่องแคล่วและไม่กระพริบตาสักนิดตอนป้าของฉันจ้องหน้า เราจะมีเงินกินข้าวหรือวะ มีที่โรงแรมกินข้าวฟรีที่พักก็ฟรี เสียงคุณเพลินดังตอบคำถามอีกครั้งป้าฉันชักสีหน้าแล้วทำปากขมุบขมิบก่อนโบกมือไล่ฉันกับคนร่างสูงให้ออกจากบ้านคงเพราะคุณเพลินพูดจาเหมือนมะนาวไม่มีน้ำจึงทำให้ป้าของฉันโกรธเข้าพอขึ้นรถมามือถือของคุณเพลินก็สั่นแรงๆเธอรับสายทว่าไม่ได้พูดอะไรฉันได้ยินเสียงทุ้มๆจากปลายสายดังแว่วออกมาแต่ไม่รู้ว่าพูดอะไรคนที่ถือเครื่องมือสื่อสารอยู่หน้าเครียดขรึมขึ้นมาทันทีก่อนตอบกลับไปแค่ อืม แล้วก็วางสายไป